สวัสดีค่ะพ่วงข้างมีชัยชาแนลค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างรุ่นเปิดหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ รุ่นใหญ่เปิดหน้าโช้คสี่ตัวนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความกว้างทั้งหมดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ พื้นที่ใช้งาน เจ็ดสิบ เซน แล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะทางรุ่นนี้นะคะ ทางร้านจะใช้เหล็กแป๊บประปานะคะ ขนาด หก หุนหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาใหม่นะคะ ส่วนเหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัด หนึ่งจุดห้า นิ้วหนา สาม มิลนะคะ ส่วนฐานนะคะ ทางร้าน จะใช้เหล็กที่ถี่ขึ้นนะคะ เพื่อความแข็งแรงของตัวพ่วงข้างนะคะ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของรุ่นนี้ก็คือโช้คสี่ตัวนะคะ รุ่นนี้จะมีโช้คทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เป็นโช้คใหม่เลยนะคะ ส่วนอาร์มนะคะ อาร์ม อาร์มก็ทำจากเหล็กรางน้ำนะคะ เป็นเหล็กใหม่อย่างดีเลยนะคะ พ่วงข้างรุ่นใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ เปิดหน้านะคะ เปิดหน้า เปิดหลัง ใส่โซ่นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ หกพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ชุดติดตั้งด้วยนะคะ จะได้ไฟท้ายด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสายบรรทุกเลยตัวนี้นะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ โช้คสี่ตัวนะคะ เหล็กก็หนาด้วยนะคะ แล้วก็ฐานก็เหล็กก็ถี่ด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรงบรรทุกหนักได้นะคะ ส่วนล้อนะคะ เรามาดูล้อรุ่นนี้ ล้อรุ่นนี้นะคะ ล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่นะคะ วงล้อจะขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางนอกน่าจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ เป็นล้อโลสีเขียวนะคะ ล้อนะคะ ลูกค้าไม่สามารถเลือกล้อได้นะคะ เพราะว่าล้อแต่ละรอบทางร้านได้มาไม่เหมือนกันนะคะ บางรอบจะมีแต่ล้อโล บางรอบมีล้อเหล็กนะคะ ล้อนะคะ ลูกค้าไม่สามารถเลือกได้นะคะ ทางร้านขอเป็นคนเลือกให้นะคะ ว่าลูกค้าจะได้ล้อแบบไหนนะคะ ส่วนลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกเป็นล้อมือสองนะคะ ถ้าจะ บรรทุก ให้ดีบรรทุกให้หนักแบบแข็งแรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้แม่ค้าแนะนำให้ใช้ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแถวบ้านแล้วก็เปลี่ยนที่แถวบ้านได้นะคะ ราคา หกพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจะได้สินค้าเหมือนกับในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีชุดติดตั้งนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ หกพันสองร้อย บาทแล้วก็จบเลยนะคะ สินค้าจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ระ- ระยะเวลาในการขนส่งนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ของลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ ทั้งนี้นะคะ พ่วงข้างจากร้านมีชัยนะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายรุ่นหลายสีหลายขนาดนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามา สอบถามก่อนได้นะคะ เบอร์โทรที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะ จะเป็นทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ พ่วงข้างนะคะ จะใช้เหล็กใหม่ทำทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีเหล็กมือสอง แล้วก็ไม่มีเหล็กเกรด บี นะคะ จะเป็นเหล็กใหม่ทั้งคันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ